สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube นะครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อู่ช่างเทคแทรคเตอร์ครับ อยู่กับผมครับเสี่ยเปาเคมีเกษตรนะครับ สำหรับงานวันนี้นะครับ ก็ ไล่ทำกันเหมือนเดิมนะครับ ยกฝาดัดฟันเกลียวดันทศเตอร์นะครับ เป็น ดี ซี เจ็ดสิบ จี Plus นะครับ
ได้การตอบรับอย่างดีมาก
คูต้าเบญจพล นครราชสีมานะครับ
สาขายังตลาด
<laughs> สาขายางตลาด
มานำรถโดยซึ่งบ้านที่เคย
อันนี้เป็นรถใหม่นะครับ
มานำ
ใหม่แกะกล่องนะครับ
รถประตูดู
ตอนนี้ล้อป่ะกูเลย
ดูนะครับ รถใหม่นะครับนี่ ดูฝาตู้นะครับ ยังไม่เคยผ่าน การใช้งานมาก่อนนะครับ ฝาตู้ใหม่เลยนะครับเนี่ย
ไอ้ซีตาไม่เนี่ย ต้องต้องรอเนี่ยนะเราเราเสียง ยังกัน ก็ไปจุดลงเลย
ใหม่แกะกล่องครับคันนี้
เดี๋ยวจุดลงเลย
ดี ซี เจ็ดสิบ จี Plus นะครับ เดี๋ยวดูชั่วโมงการทำงานนะครับ ใหม่ไม่ใหม่ดู คันนี้จอด นานนะครับ ออกมาหลายเดือนแล้ว แต่ว่ารถยังไม่เคย ยังไม่ได้ ทำงานนะครับ หนึ่งชั่วโมงครับ ก็ตัดฟันเรียบร้อยครับ อันนี้
ตามรอยตามรอย บัตรถือคือมันเก่า
ใช่ นี่ก็รถสเตอร์นะครับ งานไล่เบายกฝาดัดฟันเกลียวดันทศเตอร์ครับ ก็ไล่ทำกันไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็น ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับ ของตำบลหนองโนนะครับ อำเภอเมืองจังหวัด มหาสารคามครับ ปีที่แล้วก็ มาจัดอยู่ที่หนองโนนี่คันหนึ่งนะครับ ปีนี้ก็ มาอีกคันหนึ่งนะครับ ปีที่แล้วก็จะเป็นของผู้ช่วยวันชัยนะครับ เป็น ดี ซี เจ็ดสิบ ตู้แอร์นะครับคันนั้น สำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามช่อง YouTube ก็จะ เห็นนะครับ จะได้ดูของผู้ช่วยวันชัยนะครับ รถใหม่เลยนะครับคันนี้ จัดสเต็ปจ๊วดอู่ช่างเทคครับ
ของที่ส่งแล้วจะเกี่ยวเข้าไว้ไม่ได้
ลูกค้าที่สนใจก็ติดต่อได้นะครับ อู่ช่างเทคแทรคเตอร์ครับ
แต่ไม่มีเกิดครับ
เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หก สอง ห้า เก้า หก สาม สาม ห้า ครับ เฟซบุ๊กวุฒิชัยผินสูนะครับ
ต้องไปเกี่ยวข้าวไถนาโตโยต้า
พี ซี เจ็ดสิบ จี Plus ครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจก็ รีบโทรมานะครับ เพราะว่า ตอนนี้ก็น่าจะหลายคันแล้วนะครับ
ไม่ได้รับทำโกดังอย่างเดียวรับซ่อมเลย
งานถึงสิ้นเดือนนะครับ ตอนนี้ ช่างเทคก็กำลัง เชื่อมฝาตู้นะครับ แนวเชื่อมประมาณนี้นะครับพี่น้อง
เราได้ไปซื้อเสื้อมาใหม่
หลังจากที่ผู้เชื่อมั่นแล้วนะ
รับครับ
เอาเลย เอาเงินเนี่ยนับจริงจริงครับ
อืม ตอนนี้ก็ไล่งานมาหนักนะครับ ตู้เชื่อมก็ พังไปตัวหนึ่งแล้วนะครับ
จัดการเลย
ตอนนี้เบิกตู้เชื่อมมาใหม่นะครับ
การทุกกรรมการทางให้
พังครับ ตอนนี้เป็นตู้ใหม่นะครับ
มันไม่เคยวิ่งนะเรื่องของเขา
เวลดีนะครับ เครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์เวลดีครับ
แบบลูกค้าทำไมที่ขายได้ใช้ที่เชื่อมยี่ห้ออะไร ไม่รู้
ตู้เก่านี่ พังไปแล้วนะครับ ใช้งานหนักเกินนะครับ ใช้ทุกวันนะครับ ลากทุกวันนะครับ
มันทุก มันทุก พลังทุกวันของ
มันทุกผมมันมีคุณแจ้ง
ทุกทุกวันนะครับ
เรื่องเรื่องเลย
เราเรียนเพลง
ประมาณนี้นะพี่น้องนะ แล้วก็ ให้ช่างฟ้า ล็อกออกเกอร์นะครับ
เป็นผู้ไม่เคยอาบน้ำ
ช่างฟ้าผู้ไม่เคยอาบน้ำนะครับ
น้ำเงินตลอดกาล
ชุดเดียวครับ ไปที่ไหนก็ชุดเดียวนี่แหละครับ ล็อกออกประมาณนี้นะครับ
ไม่ใช่นะ เป็นสีครับเป็นอ่ามีชุดชุดมีแต่สีน้ำเงินนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับ
ฮะ
ชุดมีแต่สีน้ำเงินนะครับอย่าเข้าใจผิด
กูไฮ
มากเลย
เซมไซกูไฮ
ผมหาแซมไซ
มากเลย พี่ขอพัดลมใหม่ได้ไหม มันไม่หมุนช้า
สวัสดีครับไปช่างเกมนะครับ
วิลเล็ก ก็มี เอฟ ซี ถามมานะครับช่างฟ้าอาบน้ำบ้างไหมครับ ก็ตอบให้แล้วนะครับไม่อาบนะครับน้ำไม่อาบ ริดวิริด
ครับเสื้อน้ำเงินมีเยอะ
นี่นะครับ เราออกหมดเลยนะครับ นิ้วโผล่ก็ถอดออกนะครับ สำหรับตัวสเตอร์นะครับเราสเตอร์ข้างคอตัวนี้เราใช้ตัวเดิมนะครับตัวนี้ เราไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็นี่ตัวนั้นก็เป็นตัวเดิมครับ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นตัว ขับดาวขับล้อโน้มนะครับ ตัวนั้น ก็ทำกันไปเรื่อยๆนะพี่น้อง กัดเนาะ กัดหน่อยก็กัดเพียนาก็ รุ่นมาวานเลย
สภาพครับแต่จับลงอ่อน
นะ จะฟ้ากัด
ขอแล้วจะจับลงอ่อน
นี่กันเลยจะมาอ่าทายโอ้ย
นี่ครับไอ้
นี่
ตึกไปเต้
ยังกินเบรกได้ยัง นี่นี่เพื่อนนะโรยไอ้กัดได้ หน้าก่อน นี่ไง กัดเลย นี่ กัดตามนี่ กัดเลยโยยโยยเตรียบเตรียบเยอะลอยเลย เนี่ย บุกบาด
ที่เรื่องเป็นอะไร
ฮะ
เรื่องของเจ๊หมวยนะ
ตัวเสลอวะเงินเริ่มไปมุ
ขวาเด้งสักเลย
ดีไงเท่มือพอ ใบเกลียวเราจะตัดนะครับแบ่งเป็นซ้ายขวานะครับ
បើគីឡូវាកាត់អាវាកាត់ផេ ងគេវា ខូនេះដល់គី ងក់អយដល់
แต่บองอืม มีบองหมวย
ណោះគេបែបគីងក់អយទៅលើ
อืม
វាប៉ុណ្ណាក្រគេផៃតែមិនភីមួយចេះ កាត់មកលើ
สัตสัตสัตหรือสัตผาล
ណោះហើយ
ฮะ
ស្ទាយនៅនេះលើ
สัตกัดสลับผาลด่ะ
ហើយ ផាតែកាត់យកតែប៉ុណ្ណេះ
เงย กัดสลับผาลด่ะดิ
ใช่ครับ
មិនតែไงប្រើទៀត
เชียงนะเชียงฟ้า
ผมคิดว่าละคง
เอ๊เคยเรียนนะกี่กี่แบบนี่ใบพานดิ ไอ้น้องกัดด้วยกันโคนในพานนั่นแย่ กัดอะวงมัวแย่กัดมัวแย่มัวเลย
เฮ้ยจัดใจแล้วกันลองแทนม้วนม้วนมันกันจะ
แต่เองมันมวนเนาะ
ม้วนตัวเองคือมือตัดเลย เห็นไหม คีบยิบ
เป็นอะไรทำมือนะครับ
แฮนด์เมด
รับยี่ห้ออ่ะเราวิธีของการไปอาบ้านดิ เราจับมุกกันเนาะเพื่อเล่ตาตัวเบีย
โอ้โห พลมอนลำใบเหรอ
มันเลี่ยนนะนะ เลี่ยนนะพี่
ปรับตีแต่น้องทีนะ มอม คือตัวปฏิของสะอาดเตอร์เนี่ย
เยอะๆครั้งเลย
ตียักแม่เตอร์นี่เรื่องไอ้
ให้ตัว
เรื่องไอ้สเกมสเกมเซ่เนี่ย
<laughs> สำหรับ เอฟ ซี ที่ฟังออกก็
ไม่เร็ว
ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับฟังออกไม่ออก
ฝากไปถึงสวยนะครับ
สวย
ถ้าไม่ถ้าไม่รุ่งยายอาจจะพูดปิวาวไว้ปิวาว
<laughs> เบียวาว เพราะว่าช่างฟังไม่ออกนะครับ
เปียวาวได้ดีกว่า เปียวาวก็ไม่ต้องพูดหรอก
<laughs>
แต่เปียวาว
ภาษาที่ใช้ก็จะเป็น พูดภาษาเขมรนะครับ
สวยพูดไม่ได้
สวยพูดไม่เป็นนะครับ ฟังไม่ออกด้วยนะครับ
งงตึกแล้ว
ดี ซี เจ็ดสิบ จี Plus ครับ ความสวยงามนะครับพี่น้อง รถใหม่เลยนะมีแกะกล่องเลยนะ นี่นะครับสำหรับตู้เชื่อมที่ใช้ก็เป็น
ครับผม
เครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์ วี แอล ดี นะครับ ยู เอ็น เอ สองร้อยครับพี่น้อง โอ้
ชื่อชื่อพนมยัง
โอ้
นี่ให้เวียมัน ตัดบอกมา ไม่ก้อน
ก็ เสริมเกลียวดันก็ดูเป็นหลายคลิปแล้วนะครับ ใหม่มากเลยครับวันนี้ ใหม่แกะกล่องนะพี่น้อง
เดี๋ยวใช่
ตัวนี้ก็จัด ตัวฟางลงกลางร่องนะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนองศาใหม่นะครับ ก็ จะมาลง ช่วงนี้นะครับนี่ ขึ้นมาแล้วก็มาลงช่วงนี้ปุ๊บลงมาทางนี้นะครับ มานี้ครับ กับเจ้าคูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบ จี Plus ครับ
อายุโม่ใช่
คูโบต้าเบญจพลครับ
เดี๋ยวหาเท่า ไม่ใช่จะโมติวันมือ
คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ
ดูออนต่างที่เลย
ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ
นี่คือ บ้านทำยังไงไม่รู้จะอะไร
ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ
เราไม่ชัดรู้จะได้
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้อู่ช่างเทคนะครับได้ทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ